แอบแอบเกือบเดือนหนึ่ง เจ้ามีความรู้สึกยังไง
สบายใจ
สบายใจ ต่อไปนี่ยิ่งเง่าจนหอดปิดวง ขอให้เจ้ารักษาสุขภาพก็แล้วกัน แต่ว่าเราสั่งห้ามเจ้าอยู่อย่างเดียว จากนี้หอดปิดวง ห้ามกินก๋วยเตี๋ยว แม่หน่อยสั่งมา
ให้หม่อมฉันกินได้ไหมคะ
ถ้าสั่นเราให้เจ้ากินอาทิตย์ละหนึ่งถ้วยกันแล้วกัน แต่ว่าเราจะเป็นคนปรุงให้เจ้า
พระองค์ปรุงรสไหนเนาะ
บ่ได้เพคะหม่อมฉันปรุงเอง
ปรุงเองใส่น้ำตาลมาสั่น
หม่อมฉันมีรสชาติแบบว่าหวานนะคะ
หวาน
หม่อมฉันเป็นคนหวานได้ไหมคะ
หวานคือหน้าตาพะนะ
แม่นไหมคะ
เอาสวยก็สวย เรายอมเจ้ามือหนึงกันแล้วกัน เพราะว่ามือนี้ส่งพอแตกดู จันทา มื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกิน
เพคะเด็จพี
พระเสด็จพี่ก็ไปพักผ่อนเถอะเพราะว่าต้องเดินทางไปชุมพวงในเมื่อนี้
เพคะเด็จพีเชิญเสด็จเพคะ
ไป ข้าฝ่า ข้าฝ่าไปเถอะ
ออกเดินทางเถอะพระองค์เอ้ย
ลาจังว่าเปิดผา กัน ลาจังว่าเปิดผากัน เห็นตาฟังวังสามโม ละอายน่ะรอยยำแลง น้องยางวน ทุรนเอาละสร้างบ่สมคำเบาแท่นอชายผู้รูปหล่อ วังสามอสอง เขาเคยอาบน้ำเอ้ยยังคำเป็นบ่ มี ลาเคยถูหลังให้พี่ ลาเคยถูหลังให้พี่ สบู่เหมือนมันจมหาย สองเฮายังเดินลมอา อยู่บ่ระวัง สามอพุน หรือพอคนโดนแค่ยินแล้วบ่ เงียบมิดมี เอิ้นหาพี่จนตามอันละคำคอยบ่ลอยขึ้น โผล่ให้เห็น น้องคนงามเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อ คนงามเออ
สนมเบียร์คือแขนแหล่แต่ว่า
ทุกคนโยมมาจอดก่อนแล้วกันค่ะ
เฮียเฮีย ฟอนพี่น้องฟอ
วังสามหอที่เราเคยก่อรักรักในนา ถ้อยคำวาจาน้องยังจะมันหรือมันไม่เลือนนานกี่ปีกี่เดือนยังห่วงพี่จางและหนูฟังสมอยังหายังรอวันที่มาก็เอาฝันคงเป็นจริงหากพี่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายโผล่วังสมอน้องนี่ยังเฝ้ารอหรือว่าดวงใจมีใครแอบอิงยังรักไม่จริงหรือพี่มีใครอยู่ในก็ตามไม่มาอาบน้ำที่วังสมอ น้องรอเหมือนเดิม
จวดพี่น้องจวด
แน่พี่จ๋าบอกว่าน้องมาน้องจะมาของท้องเมืองไกลสิเหิมถ้าพี่ระตึงหายหนักเหงาข้าว่าเจ้าไปอยู่ใช่บ้านข้าว่าเจ้าไปอยู่ใช่บ้านเป็นเมียทางการถ้าบอกมาหาน้องรถไปหมองว่าเขียนมาบางบอกหาจะเมื่อกระดองเอาอายบ่เห็นเอ้าตกแรงเย็นๆน้องไม่นั่งอาริมบังสมอ ฟังและเคยเพียงครองแต่วันนี้ไม่มีแม่เงา น้องอยากลาเขาเสียงเขาเอาเต็มคันสบู่ไม่มีเจ้าชู้ทำเอามาตายเสียดายมันกา แม่พี่จ๋าวังสมอยังรอคุณพี่เอาแม่กับพี่บ้านผมละกันจับตะนันละตาฟังริมน้องจับตะนันละตาฟังริมน้องซ้ายตะมองขีดละเบิ่งหันสุขีสองกระสิงและมันฟังหนึ่งสามยังลึกซึ้งเมื่อดาบละทุนสัตว์บางรุ่นยังว่าโอหักสัตว์บางรุ่นยังว่าโอหักมันก็คือความรักกันในนั่งละพา หากสลายมาพังรอ ขอบคุณรางวัลใจด้วยนะคะ ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บ่กินข้าวกับยังจะรูปล้อลอกคักรอแน่ว่าต่อแล้วว่าผู้อื่นเพื่อมวนแต่ขาดให้พี่ด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นั่นฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือจากแม่นแม่นมาเสียวันมาบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าลาแขนขาอ่อนตอนอยู่ทางงานบุพเพนำพามาสบสายตาแรงบุญบันดาลมักว่าฟังลำอยากเหินไปนำแค่รอยยิ้มหวานตาอย่าเฝ้าลำคาญบ่ได้ได้บ่ติดต่อเกิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวว่าลำยังไงแนวใจดีรูปหล่อพาก็พาสร้างลำสอดแจ้งยังขับรถต่อพ่อคนแนมทางใจ และพวกพอจบไปยังเป็นหยังกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้บ่นอเตรียมตัว มา มักแล้วบอยหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บ่ขอถามซ้ำคำมักเป่าฟังลำไปนำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสินาทีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งจากสิตัดสิตัดมือแต่งชายมาสอน สะอื่นสะอ้อนหน้ามือตาหัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีที่นี่ปานจรวดล่อจอกให้หวานยันแม็กไปเบื่อถึงอายบ่ป้าป่าหิมพานต์น้องลำอยู่ทางหาดเพียงเสียอายไป หัวใจแรกเจอ ขอบคุณค่ะ เจอคนใจบ่ให้ไผมาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาแย่งขอร้องจองก่อนตามฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บ่ขอถามสามคำมักเบาฟังลำไปนั่นได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะจีนาทีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งแต่งสิตัดสิตัดมือแต่งชายมาสอน สะอื่นสะอ้อนหน้ามือตามัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีที่นี่ปานจรวดล่อจอกให้หวานยันแม็กไปเบื่อถึงอายพอป้าป่าหิมพานต์รอลำอยู่เทิงหานเปลี่ยนเสียอายไปหัวใจแรกเจอ เจอคนใจบ่ให้ไผมาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาแย่งขอร้องจองก่อนบางฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วบออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บ่ขอถามสามคำสิได้บ่ขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ ขอบคุณค่ะ
เอาพอคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ